แยะกินกาแฟไหม
กิน
กระป๋อง
ไปกินกาแฟ
ป้าจำลองก็รู้สึกปกตินะครับ
ไปกินกาแฟกอกๆดีกว่า
แมน
กาแฟกอกๆ
ไปกินอยู่อยู่ในตู้นะมีอยู่ขวดหนึ่งกาแฟ
เดี๋ยวฝากน้ำฝากน้ำเลยนะ
กาแฟกอกๆมีหลายยี่ห้อนะนะ
เอาไหม
อืม
เป็นตาอีกเหรอ
นี่รวม
เป็นยังไงป้า
นี่รวมสาวงาม
ก าแฟ
ลพบุร
แป้ง
รู้สึกเป็นยังไง
ี
รู้สึกสบายใจ
ตอนนี้
ตอนนี้มาส่ง
แป้ง
ป้าถอนป้าจำลอง
มีเอฟ ซี เป็นห่วงบอกว่าป้าจำลองอย่าถอดรองเท้านะเขาบอก
จิมงที่ดอนเมืองนะครับ
คุยคุยกับพ่อไหน
ไม่ถอดพ่อค่อยก็ยะ
นั่นเอง
เอาคุยกับพ่อนุ่น
ย่านทลายมื่น
โอ้ยานมือน
ใส่เสื้อนี่คือแก่
ฝากอะไรซื้ออะไรไปฝากพ่อ
เป็นไงตอนนี้คิดถึงน้องไอซ์ไหมครับผม
ซื้ออะไรไปฝากพ่อฝากแม่บ้าง
โอ้บอกแล้ว
อ๋อ
ซื้อหลายอย่างอยู่ครับซื้อหลายอย่างถูกไปก่อนใช่ไหมแต่ขนม
ทำงานน้องเอาทำงานอะไรยังขอให้เจ้า ขอให้
ครับ
อ๋อมีขนมเนาะ
เจ้าเดินทางปลอดภัย
ขนมกรุงเทพเนาะขนมกรุงเทพครับ
บรรยากาศดีนะครับคนสบาย
ต้มกล่อง
วันนี้พี่ติ๋วเป็นไง
ๆอาทิตย์หน้าก็ต้องบิน
พี่ติ๋วขึ้นเครื่องไหมครับ
บินดอนเมือง
ไม่ได้ขึ้น
ไป
ทุกอาทิตย์เลยนะครับ
ไหน
พี่ติ๋วพี่ติ๋วจะกลับลพบุรีแต่ว่าที่ลพบุรีไม่มีสนามบินนะครับ
อันนั้นอาทิตย์ปัดอยู่ไหน
มีตะลิง
มีแต่ลิง อาจจะไปจอดที่ทุ่งนาก็ได้นะครับ
ดี เราแต่งหน้ากันนะครับเอ้ยดูแต่สองสาวแต่งหน้า
วันนี้ก็มาส่งนะครับ มาส่งป้าจำลองกับป้าถอนนะครับ
ยายแต่เอามือไปเกี่ยตัวนี้ใช่ไหมมันก็
ฮะ คุณยาย
เอาเอาขึ้นแตงหน้างานเดินแบบแล้วเหรอดิ
เออจะเดินแบบที่สนามบินตอนนี้เขาแต่งหน้ากัน
อ๋อตอนนี้เขาจัดเดินแบบที่สนามบินอุ้ยสีบอกตาเนี่ย
ใครใครใครแต่งหน้า
สีบอกตามายืมไปไต่กบ
ใครใครใครต้องแต่งให้ใครคนแต่งให้
เดินแบบสนามบินดอนเมือง
นั่นไง
ขอยืมตาไปใต้กบหน่อยครับ เพราะว่ามันเลี่ยมมงมงนะ
เจ้าวะ
อุ้ยว่ามันนั่งเอกลิเก
ไหนเดี๋ยวได้
กลับไปนี้ไปให้ตามองหอมหน่อยนะครับ
มีมีแล้วมีสีไหม
ฮะ
มีสีไหม
ไม่มี
ไม่ไม่ไม่ได้อะไรนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยแต่งอ่ะถือถือให้ครูช่วยแต่ง
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เครื่องสำอางมาแล้วมากับเจ้าของ
ยังไง อืม จะสวยให้มันรู้ไป
อืมยายล่อง
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้โหอะไรบาท
ให้ครูหน่อย
นั่งจับเยอะกัน
ตั้งเลยไหมครับป้าอุ
ตั้งมา
เอ
สวยให้มันรู้ไป
โอ้โหตะมกลงแน่ๆเลย
แต่มกลงแน่ๆเลยไว้ นี่
กี่วันแล้วมานี่กี่วันแล้วอ่ะ เออ
โซเจ้าคือพ่อปานโซเขียนอันอันนั้นแท้
มีช่างแต่งหน้าด้วยเหรอ
ไปเรียนมาจากนวรัตน์
ยี่ห้ออะไรโซเจ้า
ปกติแต่งแต่งหน้าศพแถวโรงเรียน
เคยแต่งหน้าศพเหรอ
ปกติแต่งหน้าศพ
ตุ้มตัวก่อนน้องสาวนี่
ค่อยบ่เอารถโซเจ้านะ
เต่งเอามือพนมเลยเต่งก็พนมพนมมือ
เปิดได้
พนมมือด้วยใช่ไหม
อย่าหัวเราะอย่าหัวเราะ
ชอบเป็น
ทำดีสีไม่ตกสกปรกมองไม่เห็น
เดี๋ยวไปถึงตะมกจัดการเลยเรียกเข้าห้องซ้อมใหญ่
โซ ได้กว่าบ่ ออกมาขุนตาเล
มีผ้าขาวผ้าขาว จะจะลองไม่แต่งหน้าเหรอ
มาดูป้าถอนโดนลุมนะครับ ตอนนี้ครับผม โอ้โหป้าถอนโดนลุม
เขาไม่แต่งหน้าเขาไม่ขึ้นเครื่องนะต้องแต่งหน้า
ป๊าดโถ
แต่หน้ามา
ป้าจำลองไม่แต่งหน้าเลยครับ หน้าลอกหมดแล้ว ไลท์ดังสักหน่อยไหมครับป้าจำลอง โอ้โห สีดอกไม้กินขาดเลย คนอ่ะ
กินชิ้นไม่สวยเลย
ซื้ออยู่กทมนะ
โอ้โห พี่อุ๊บวิริยะกำลังแต่งหน้าให้ป้าถอนนะครับ โอ้โห นะครับ น้องน้องจุมงก็กำลังแต่งหน้านะครับบล็อกแล้วบล็อกอีกพี่น้อง
ได้สองช่างอย่างเลย
อันนี้เบาๆนะครับก่อนขึ้นเครื่องก็จะแต่งอีกรอบนึงนะครับ
ช่างใหญ่มืออาชีพแล้วเกือบช่างใหญ่ตกบันไดเลื่อนเมื่อวานนี้
อืมสว่างขึ้นไหมนะลืมนะลืมนะ
โอ้สว่าง
เออสว่างเห็นไหมลืมตานะลืมตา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  สองถ้าลืมตามองเพดาน เออสองตาไม่อยู่ เดี๋ยวเราจะแต่งปากแบบใหม่ตามเจเจอเวอร์แบบ มาต้องแบบมันนอกอ่ะ
นะ
ทำไม
เปิดวันที่สิบหกใช่ไหม
มาเดี๋ยวทาปากใหม่
วันที่สิบหกนะครับ อย่าลืมนะครับ หมูกระทะ
ไม่เอา
ร้านชื่อร้านอะไร เดี๋ยวจะไปรีวิว
ยังยังไม่ได้รู้ชื่อเลยพี่
อ่ะ
ก็อยู่ที่
แล้วเราจะแต่ง
ดินแดงนะอนุสาวรีย์นะอนุสาวรีย์นะ
ไอ้โล
เดี๋ยวไหนไปเที่ยววันหนึ่งด้วยนะครับใครอยู่
ยอด
เอาเราแต่งสวย
ที่นะ ก็ไลฟ์สด ให้นะครับ แล้วก็เรียนเชิญนะครับ คนที่อยู่ในกรุงเทพนะครับไปทาน หมูกระทะสูตรของลุงน้อยร้อยเอ็ดนะฮะ
โปรดแจ้งที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ท่าอากาศยานดอนเมือง
เด็ดเคล็ดลับการใช้หมูสด
ขอบคุณค่ะ Attention please.
หมูทาปากด้วย
For security reasons, please do not leave your belongings unattended.
เนี่ยปาก ไม่เอาเก็บ
Otherwise, they will be removed and supervised by airport security officer. In case of loss, please contact Airport Information Counter.
เดี๋ยวคุณอุ๊บ ก็บัตรให้แล้วของเขามีหมด
Thank you.
各位旅客请注意，出于机场安全保障原因，
ทุกอย่าง นี่ต้องให้ให้ชั่วโมง
เขาไม่ได้กลับ
请您务必小心看管好您的个人物品。任何无人看管
มาไปเรียนน้ำพี่อุ๊บเด้อ เวลาแต่งหน้า
เมื่อ
物品都随时会被机场安保人员移走或检查。
พี่อุ๊บวิริยะแต่งหน้ากลางสนามบิน ดอนเมือง จะเกิดอะไรขึ้น
如您发现有物品
ไม่ได้
กับ
遗失，
เกิดอะไรขึ้นก็มีความ
ป้าถอน
请于机场
สุข
ชื่อคลิปชื่อคลิป
维修柜台联系。
ชื่อคลิป
谢谢你的合作。
พอแล้วโอ้โหแดง อันนี้ไม่ออกเนาะ เนาะ ใช่
อันนี้เราเป็นนครคิ้วนะยาย
โอ้ยอันที่อัน ลิปสติกก็คุดคุดงูงูเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่แต่ง
เป็นก้อนละผม
ลงจากเครื่องตะม็อบจำไม่ได้แน่
พอแล้วพี่อุ๊บ
เป็นปากแบบนางงามอ่ะแบบปากสวยๆ
ชื่อคลิปว่า อะไรดี แอดโจกับผมบอกด้วยครับผม สักสองสามวันนะฮะ
สวยวะ
แปดเจ้ากลับ
โอ้โห สุดยอด
ปัดแก้มปัดแก้ม
ถ่ายรูปไว้ถ่ายไว้ วิอัดวิดีโอดิดู
ดูหน้าดิดูหน้าดิได้ไหม ไหนหันมามองกล้องหน่อย โอ้ได้อยู่เนาะ เอาก็ปากกว้างเลยสั
ปากแดงจะได้มีแรงเดิน
แต่ถูกแอร์ไม่แดง
เราปัดให้เรียบร้อย เบิ่งเอาชั่วโมง
ก็สวยกว่าแอร์แอร์เขาเตะเขาให้ขึ้นเครื่องนะเขาบอก
อืมรู้ว่าแอร์
แอร์แอร์แล้วก็ใช้ยกกระเป๋า
มาจากไหนวะอีลุงที่
แอร์รุ่นแรกสมัยสงครามโลก โอ้โหตะมองจะต้องผวาต้องกอดนี่นอนกอดทุกคืนเลย
ปากไม่แดง
สวัสดีคุณ ดวงพรนะครับขอบคุณครับสวัสดีคุณจักร
พระจำลองจะแต่งไหม
จันการนะครับสวัสดีคุณจันพรนะครับ
เดี๋ยวนั่นเป็นไหมเป็นไหมสวยขึ้นไหมด้วยคมเข้มด้วยพี่โจดู สวยขึ้นไหมสวยขึ้นไหม เห็นไหมฝีมือปกติอดิฉันแต่งกับนวรัตน์ยุตนานัทไปแต่งที่โรงพยาบาลราชวิถีแต่งหน้าศพค่ะ
<laughs>
อันนี้เพิ่งมาแต่งหน้าคนเป็นครั้งแรก คนเล่น ดูดูคมเข้มขึ้นไหมดูดีขึ้นไหม
ดูดีขึ้น
สวยมากเลย
เดี๋ยวเขาคิดว่าแอร์เป็นไงเขาคิดเดี๋ยวขึ้นเครื่องบินคิดเป็นแอร์โฮสเตส
ดูหน้ากับดูคอดิ
เขาก็ใช้ยกกระเป๋า
สีแทนเลย
ดีดีคนนี้ถ่ายรูปขึ้น
เราก็ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ป้าจำลองมาต่อ
นี่นี่ของเสือคนนะครับ
ไปแล้วเนาะ
มีสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ถอน อันหน้า
น่ารักทุกคนเลยครับขอบคุณคุณนัทเปิ้ลนะครับสวัสดีคุณจันการนะครับแต่งให้ยายด้วยครับ
หน่อย ขอไปวัดไปวาครับตอนกลางวันได้อยู่ครับ
วันตะม็อกเนี่ยจะเรียกไปถึงตะม็อกเรียกเข้าห้องเลยอ่ะ
โอ้โห
ตา
มีสี่ร้อยสิบหกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
มาส่งครับ
กำลังพาป้าแตนขึ้นมา
สวยว่ะโอ้อีนี่คือใครสวยมากเลย
สวัสดีพี่สมชายนะครับ
นะอาบน้ำอ่ะอย่างแงนหน้ามากเดี๋ยวน้ำมันไหลเข้าปากหมดมันไม่มีจมูกด้าน